สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านต้นไม้บึงฉวาก จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เราต้องจอดรถไว้ตรงที่จอดรถแล้วเขาก็จะมีรถกอล์ฟมารับ ในวันที่เราไปบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมพัดเย็นมาก
ผม เย็นมากเลยแบบว่า
บ้านต้นไม้จะมีทั้งหลังคู่และหลังเดี่ยวนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศด้านล่างบ้านนะคะ ลมพัดตลอดเวลา ป๊าป๊าตกปลาโดยมีสองหนุ่มมาคอยให้กำลังใจ ป๊าป๊าจะได้ปลาไหมนะ เด็กๆมาเดินเล่นตอนเย็นกันค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมาก
ไฟช้อนอันนี้ไฟช้อน
นี่เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ เหมือนเดินอยู่ริมทะเลเลย เช้าแล้วป๊าป๊ากับมาม่าขอหนีมาเดินออกกำลังกายสักหน่อยค่ะ พี่ทีไทม์ยังหลับอยู่เลย ส่วนเจ้าตัวเล็กตื่นแล้วค่ะ เมื่อคืนหนีไปนอนกับคุณตาคุณยาย ตื่นมาก็คุยกันเลย
มีโต๊ะด้วย
บ๊ายบายตาเทม
กินทั้งข้าวกินทั้งเส้น พอแล้วไม่เล่นแล้วมือดูมือสกปรกดำ
แวะเล่นสนามเด็กเล่นก่อนกลับกันค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ